แต่การที่ท่านนึกในใจอาตมาไม่รู้เรื่อง แต่ที่ที่ท่านแสดงออกมาทางกายทางวาจาสิ อย่างนี้รู้เรื่องเพราะคนอาตมา ไม่ใช่คนได้เจโตปริยญาณขั้นวิเศษวิโส หรือว่านิดหน่อยอาจจะยังไม่ได้ก็ได้ นั่นก็หมายความว่า ยังไม่ได้ดีพอที่รู้ใจคน แต่เวลานั้นเรานึกอะไรไม่ได้กันเลย อาตมานึกเรื่องอะไรขึ้นมาท่านพูดเรื่องนั้นทันที ทั้งทั้งที่ยังไม่ออกจากปาก คือว่าท่านคุยกับคนอื่น อาตมานึกพับเรื่องนี้ขึ้นมาท่านหันมาพูดเรื่องนั้นทันที อย่างนี้ต้องยอมรับว่าท่านมีญาณพิเศษจริง แต่ท่านจะเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าก็ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์กัน จะต้องไปพิสูจน์กันทำไมคนรู้ในขั้นนั้นแล้ว รู้จิตใจกันขั้นนั้นแล้วไม่ต้องพิสูจน์เป็นพระอรหันต์หรือเปล่า ท่านจะเป็นหรือไม่เป็นในเมื่อท่านรู้อารมณ์คิดก็แสดงว่าจิตละเอียดมาก จิตท่านมีความสะอาดมากแล้วก็ยอมรับนับถือ พระประเภทนี้อาตมาเมื่อหนุ่มๆบวชใหม่ๆ ระยะนั้นพบหลายองค์ แต่ละองค์ก็มีการแนะนำเสมออย่างเดียวกัน นั่นก็คือว่าเวลาตอนหัวค่ำ ท่านบอกว่าตอนหัวค่ำในอย่าขยันมากนัก การนึกถึงพระพุทธเจ้านึกเวลาไหนก็ได้ไม่ห้าม เวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็นึกถึงได้ไม่เป็นไร เรื่องตอนนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่ออาตมาฝึกใหม่ๆท่านรุ่นพี่ ท่านเคยแนะนำว่าเวลาไปถ่ายอุจจาระก็ดี ว่าเป็นการปรามาสพระพุทธเจ้า ความจริงรุ่นพี่ท่านไม่ได้ฉลาดจริง ไปเจอพระที่มีความสำคัญจริงๆที่ก็บอกว่าภาวนาได้นึกถึงได้ทุกเวลา จะถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะเดินไปเดินมาอย่างนี้ก็ใช้ได้ยิ่งดีใหญ่ เธอบอกว่าถ้าเวลาเราจะตายเวลาถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะทำยังไง ถ้าปล่อยว่างตอนนั้นกำลังใจเราเกิดฟุ้งซ่านไปถึงด้านอกุศล ก็จะพาให้ใจของตนและอธิสมานกายของตนลงนรกไป ท่านแนะนำดี แต่ก็แนะนำด้านไอเอากำไร ท่านบอกว่าการปฏิบัติเนี่ยเราต้องปฏิบัติให้มันง่ายๆแล้วได้กำไรสูงๆ นักค้ากำไรแต่ไม่เกินควร ถ้าเกินควรนั่นก็หมายความคิดต้องการกำไรเลยนิพพานนี่เกินควรแน่ ถ้าเป็นมนุษย์ต้องการนิพพานยังไม่เป็นการค้ากำไรเกินควร เพราะว่ามนุษย์ทุกคนจะพบจุดความสุขจริงๆก็คือที่นิพพาน ยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดจะถือว่ามีความสุขจริงจังนั้นไม่ได้การเอากำไรท่านบอกว่าอย่างนี้ เวลาหัวค่ำอย่าลืมว่าเราเหนื่อยมามาก เหนื่อยตั้งแต่ตื่นใหม่ๆเมื่อตื่นขึ้นมากายไม่ทำงานแต่ใจมันคิดแล้ว พอถึงเวลาค่ำร่างกายอยากพักผ่อนเพราะเหนื่อยมามาก ถ้าเราไปเคร่งเครียดตอนนั้นจะลำบากผลดีจะไม่เกิด ไอ้ร่างกายมันจะพักความง่วงมันก็เกิดเราก็จะฝืนความง่วง คิดว่าเวลานี้ต้องทำใช้เวลาเท่านั้นใช้เวลาเท่านี้อารมณ์จิตก็จะเกิดไม่ทรงตัว เมื่อความง่วงเข้ามาครอบงำความดีก็ไม่เกิดการนึกถึงอะไรจริงจังก็ไม่มี ท่านก็แนะนำว่าถ้าทำไปจะนั่งก็ดีจะนอนก็ดีจะยืนก็ดีจะเดินก็ดี การเจริญสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่นั่งอย่างเดียว นั่งนอนยืนเดินใช้ได้ ถ้าอยู่ตามลำพังจะนั่งแบบไหนนั่งเก้าอี้นั่งขัดสมาธินั่งพับเพียบนั่งเหยียดขานั่งห้อยเท้าได้ทุกอย่าง นอนก็ได้เอนกายก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้เดินเขาเรียกจงกรม เป็นว่าทำได้ทุกอิริยาบถ แต่ถ้าบังเอิญเกิดความเพลียความง่วงขึ้นมา ถ้าบอกจงอย่าฝืนนอนเลย นอนแล้วจับลมหายใจเข้าออกจับคำภาวนา